มานั่งทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
มาขอทุนการศึกษาค่ะ
พ่อแม่หนูไปไหนล่ะ
พ่อแม่ไม่มีค่ะ
พี่ไม่ให้เงินได้ไหม
ขอทุนการศึกษาหน่อยค่ะ ขอทุนการศึกษาหน่อยค่ะ ขอทุนการศึกษาหน่อยค่ะ
เอาน้องยังไม่ครบอีกเหรอทุนน่ะ
ยังเลยอ่ะพี่ ค่าเทอมเหลืออีกนิดหน่อย มีหนูกับน้องตั้งสองคน
เองก็มายืนตรงนี้ทุกวันพี่ผ่านมาพี่ก็ให้เองทุกวัน นี่ ทอนให้พี่ด้วยนะวันเนี้ย
ได้ค่ะพี่
<laughs> ล้อเล่นวันนี้พี่ให้เลยยี่สิบบาทวันนี้พี่ใจดี ขอให้เก็บเงินได้เร็วๆนะพี่เป็นกำลังใจให้ ไปแล้วบ๊ายบายสู้ๆ
พี่แจวถ้าเกิดมีพี่ใจดีแบบนี้สักห้าหกคนคงจะดีสิเนาะ
ใช่ พี่เขามาให้เราทุกวันเลยเนาะ
ขอทุนการศึกษาหน่อย
ขอทุนการศึกษาหน่อยค่ะ ขอทุนการศึกษาหน่อยค่ะ
พี่แจวหนูหิวแล้วอ่ะ
เอ้าหิวแล้วเหรอ อืม วันนี้ยังได้เงินน้อยอยู่เลย งั้นไปนั่งพักกันก่อนไหม
อืมดีนะพี่แจวเดี๋ยวค่อยมาขอใหม่ก็ได้
อืมไป มาแล้ว อ่ะ กินน้ำก่อนนะ
พี่แจวแล้วเราจะกินอะไรกันดีล่ะ
อืมพี่ยังไม่รู้เลย งั้นกินน้ำไปก่อนนะ เดี๋ยวพี่ขอเงินอีกนิดนึง เดี๋ยวพี่จะไปซื้อให้
โอเคค่ะ
เอาหนูหนู มานั่งทำอะไรกันตรงนี้อ่ะ
มาขอทุนการศึกษาค่ะ
อ๋อ แล้วทำไมมานั่งขอกันสองคนล่ะ พ่อแม่หนูไปไหนล่ะ
พ่อแม่ไม่มีค่ะ
ไม่มีพ่อแม่ แล้วอยู่กับใครอ่ะ
อยู่กับยายกับน้องค่ะ
แต่ว่ายายแก่แล้วค่ะ
แล้วขาดอีกเยอะไหมอะทุนการศึกษาเนี่ย
เหลืออีกนิดหน่อยค่ะ
หน่อย
พี่ไม่ให้เงินได้ไหม
ได้
ได้ค่ะ
งั้นเอาข้าวไปกินกันแล้วกันนะสองคน
ขอบคุณค่ะ
ยายไปแจกแล้วได้ข้าวกินแล้ว
น้องกินเยอะๆเลยนะ
นี่ค่ะ อืมหอม
กินเลย
ป้าเจ้ากินไหม
น้องกินให้อิ่มเลย
โอเค หืมอร่อยมากเลยพี่เจ้า
กินเยอะๆนะ เอ้าอิ่มแล้วเหรอ
อืม ไปพี่เจ้าเราไปขอทุนกรอบกันเถอะ
ปะ
เอาเด็กๆกินข้าวกันหรือยัง
ยังเลยค่ะ
ดีเลยพี่เอาข้าวมาฝาก
ขอบคุณค่ะ
พี่ให้หมดนี่เลยนะ
หูมันเยอะไปหรือเปล่าคะแค่หนูกับน้องแค่สองกล่องก็พอ
อืม เอาน่าพี่ให้ไปหมดเนี่ยแหละ
แล้วหนูจะไปทำอะไรล่ะคะ
ก็ถ้ามันเหลือจะเอาไปทำอะไรก็ลองคิดดูนะ พี่ไปละ
ขอบคุณค่ะ
พี่แจแล้วเราจะเอาข้าวกล่องพรุ่งนี้ไปทำอะไรกันดีอ่ะ
พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ทำเป็นตู้บรรจุไหม
ตู้ปันสุกเหรอ
เอาไปแจกดีไหม
ไม่เอา หนูคิดก่อนนะ อ๋อ หนูคิดออกแล้ว
อะไรอ่ะ
เราเอาไปขายกันดีไหม
เอาปะโถเอ้ยปิดทางเอา ยืนสมั่นใจเลย
ไปขายกันดีกว่า
ข้าวกล่องเพื่อการศึกษาค่ะ
ข้าวกล่องเพื่อการศึกษาค่ะ
กล่องละสี่สิบบาทนะคะ
ไงน้องโหวันนี้ขายข้าวกล่องเพื่อการศึกษาเหรอ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ย ดีดีไอเดียดีพี่ชอบ แล้วเมนูอะไรอะวันเนี้ย
กะเพราไก่ไข่ดาวค่ะ
กะเพราไข่ไก่ดาวกล่องเท่าไหร่
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบหรองั้นพี่เอาหนึ่งกล่องไม่สิเอาสองกล่องดีกว่าเดี๋ยวพี่ไม่อิ่ม
ค่ะ
อุ้ยกลิ่นหอมอ่ะ อันนี้พี่ให้ร้อยหนึ่งเลยไม่ต้องทอนติ๊บ ขายดีๆนะบ๊ายบาย
โหพี่แจวขายแบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
ใช่แป๊บเดียวเองจะหมดแล้ว
ใช่แล้วเราขายต่อกันดีกว่า ข้าวกล่องเพื่อการศึกษาค่ะ
ใส่กันเดี๋ยวพี่เอาสองกล่อง ไม่ต้องใส่ถุงไม่ต้องใส่ถุงอ่ะเอาไปเลยร้อยหนึ่งพี่ให้ร้อยหนึ่งเลย
ได้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สองกล่อง โอเคไม่ต้องทอนเอาละ
โหวันนี้ได้เยอะมากเลยอะพี่แจวเกินกว่าที่เราคิดไว้อีก
ใช่เยอะมากเลยอ่ะ โอ้ได้เยอะนะนี่ นี่สามร้อย
อันนี้ หกสิบ โหได้เยอะมาก
โอ้สามร้อยหกสิบเลยอะ
อ้าว
เอ้านี่พี่ใจดีนี่นะ
ใช่
แล้วข้าวไปไหนหมดแล้วอ่ะ
หนูกับน้องเอามาขายค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม ข้าวกล่องเพื่อการศึกษา ไอเดียดีนี่นา งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาข้าวมาให้อีกแล้วกันเนาะ
ค่ะ
พี่ไปละ
เออพี่คะพี่คะ
ฮะ
นี่เงินค่ะ
เงิน ค่าอะไรเหรอ
ค่าข้าวที่พี่เอามาให้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม แล้วหนูไม่เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาเหรอ
หนูแบ่งออกมาแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม โอเค งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เอาข้าวกล่องมาให้อีกนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ